ด้วยสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะเมจิเข้าใจสถานะของเพื่อนๆหลายๆคนพี่ๆน้องๆคนไทยทุกๆคนนะคะว่าตอนนี้หลายๆคนอาจจะเจอสภาวะในเรื่องของการขายของว่าเอ๊ะไม่รู้จะขายช่องทางไหนเศรษฐกิจจะเป็นยังไงต่อไปนะคะเมจิในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะเมจิก็เลยอยากจะช่วยเหลือพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะด้วยการส่งผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะเข้ามาแต่ว่าเมจิจะมีเงื่อนไขนะคะในการส่งผลิตภัณฑ์ว่าเงื่อนไขในการส่งจะต้องมีดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพนะไม่ว่าจะสามารถกินหรือก็จะสามารถใช้ได้ค่ะ สองนะคะจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เคยขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตมาก่อนหรือว่าขายตามห้างมาก่อนหรือว่าตามร้านสะดวกซื้อมาก่อนหรือว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายย่อยนะคะหรือว่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาที่ยังไม่รู้วิธีการขายหรือว่าโปรโมทแบบออนไลน์ก็สามารถส่งกันเข้ามาได้ค่ะ สามนะคะต้องไม่ใช่สินค้าขายตรงหรือว่า เอ็ม แอล เอ็ม ค่ะ สี่นะคะผลิตภัณฑ์อันนี้ต้องไม่มีการเคลมเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติในการลดความอ้วนลดน้ำหนักค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะส่งกันเข้ามาด้วยการ Scan QR CODE อันนี้ก่อนนะคะแล้วก็ให้เขียนคุณสมบัติของ Product ตัวเองว่าของ Product ของตัวเองเนี่ยเป็น Product อะไรแล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษอะไรหรือว่าถ้าเกิดจะให้ดีนะคะมีส่วนผสมของอะไรบ้างแล้วก็ให้ส่งกันเข้ามาที่ ไลน์ Open Chat แล้วตัวเมจิเองก็จะทำการสกรีนว่าอ้าวอันเนี้ย Product อันเนี้ยมันเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็น่าที่จะบอกต่อให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะซึ่งในการโปรโมทครั้งนี้นะคะเมจิไม่คิดเงินไม่คิดอะไรเลยไม่คิดค่าโฆษณาอะไรเลยถือว่าเมจิต้องการอยากจะช่วยเหลือคนไทยทุกคนในการทำมาหากินแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นผู้ประกอบการรายย่อยด้วยนะคะไม่มีกำหนดค่ะว่าจบเมื่อไหร่ไปเรื่อยๆจนกว่าสถานการณ์ของเราจะดีขึ้นให้ทุกคนส่งเข้ามาแล้วเมจิก็จะทำวิดีโอคลิปในการรีวิว Product ให้ดูอร่อยแล้วก็เมจิก็อยากให้ทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะส่งกันเข้ามาทันทีได้เลยนะคะ